นี่นะคะ เกลือสินเธาว์1ถ้วยค่ะ เกลือสินเธาว์นะคะ ใช้ทำอาหารนะคะ จะมีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ ไม่เค็มเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงในหม้อนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ 4 ส่วนค่ะ นำไปต้มนะคะ แล้วเราจะดองไข่นะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ จะนำไปทำไข่ดาวนะคะ ดองไว้ 7 วันค่ะ แต่ถ้านำไปต้มนะคะ ดองไว้ 15 วันค่ะ ไข่จะมีรสชาติที่อร่อยลงตัวพอดีค่ะ น้ำนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังต้มน้ำเกลืออยู่นะคะ เราจะนะคะจัดเรียงไข่นะคะไว้ในขวดโหลนะคะ เรามาเรียงกันเลยค่ะ จัดเรียงนะคะ ไข่เป็ดนะคะ ลงในขวดโหลเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เป็ดนะคะจะต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ เกลือละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราจะนำลงไปแช่นะคะ ในไข่เป็ดค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเกลือนะคะ เย็นแล้วค่ะ เราจะนำไปดองไข่นะคะ ดองนะคะ 15 วันค่ะ ความเค็มนะคะ จะกำลังพอดีเลยค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะ ต้องการนะคะ นำไข่เค็มนะคะ ไปทำไข่ดาวนะคะ ดองไว้แค่ 7 วันพอค่ะ ความเค็มจะกำลังพอดีเลยนะคะ ตักน้ำเกลือนะคะ ให้ท่วมไข่เลยนะคะ พอน้ำท่วมไข่แล้วนะคะ เราจะนำถุงนะคะ ใส่น้ำนะคะ เพื่อนะคะกดไข่ค่ะ ให้จมลงในน้ำเกลือนะคะ ไม่ให้ไข่ลอยค่ะ เพราะว่าถ้าไข่ลอยนะคะ จะทำให้ไข่เน่าค่ะ นี่นะคะ กดลงแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะปิดนะคะ ให้สนิทเลยค่ะ ตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ 15 วันค่ะ พอครบ 15 วันแล้วนะคะ เราจะตักไข่ขึ้นมานะคะ แล้วนำไปต้มค่ะ เราตักขึ้นมานะคะนำไปต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ต้มนะคะประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ไข่เค็มนะคะ ก็จะสุกค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ไข่เค็มนะคะ อร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ